สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ ลัคนาหรือราศีของเขาคนนี้นะคะ มีตุลมีกุม พฤษภ กัน ตุลกุม พฤษภกันนะคะ เป็นคนเซนซิทีฟมากๆ อ่อนไหวมากๆ มีความจริงจัง ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะจริงจังในเรื่องคำพูด ด้วยความที่เขาเป็นคนเซนซิทีฟอะเป็นคนมีความอ่อนไหวอะค่ะ เขาจะแบบ คือถ้าใครพูดล้อเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆอะบางทีเขาก็เก็บไปคิดเป็นจริงเป็นจังได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะคุยกับเขาอะอาจจะต้องระวัง คือบางทีคนพูดอะไม่ได้ตั้งใจหรอก อาจจะแค่เล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย แค่สนุกสนุก แต่เขาอะไม่คิดอย่างนั้น คนนี้จะเป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่ายนะคะ เซนซิทีฟ เปราะบาง แต่ว่า ก็เป็นคนมีเหตุมีผลนะ อาจจะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วได้นะคะ คือถ้าแบบมีเหตุผลมาคุยอะไรอย่างเงี้ยอะ จากที่งอนที่น้อยใจ ก็อาจจะรับฟัง ก็อาจจะเข้าใจได้ เป็นคนที่ คิดอะไรทำอะไรค่อนข้างช้า เป็นนักลงทุน แต่ว่าจะเป็นนักลงทุนประเภทที่ ไม่ชอบความเสี่ยงอะ เช่นการลงทุนกับ อะไรที่มันไม่ได้เสี่ยงมาก เช่นการซื้อกองทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อกองทุนซื้อพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ย แต่จะไม่ใช่การลงทุนแบบพวก ซื้อหุ้นเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย จะไม่เหมาะกับคนคนนี้เลย คือเขาจะไม่เอา เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบ ไม่กล้าเสี่ยง เขาจะชอบอะไรที่แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ดูมีความมั่นคงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการแบบ ซื้อที่อย่างเงี้ย ได้ เพราะอย่างน้อยๆก็มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สินที่จับต้องได้อย่างเงี้ยเป็นต้น ไอ้พวกคริปโตหุ้นพวกเนี้ยคนเนี้ยไม่เอาไม่ชอบอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นนะ เราก็จะเป็นคนที่ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนซื่อตรง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ทีนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงเอ่ย เรียกว่ากำลังศึกษาดูใจกันอย่างจริงจัง ก็จะเรียกว่าเป็นคนที่คบหากันเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนคุยก็คือ เป็นการคุยแบบจริงจังอะ คือต่างคนต่างรู้ว่าเราคุยกันเพื่ออะไร เพื่อจุดประสงค์อะไร เราต้องการที่จะพัฒนาไปต่อแบบเป็นคนรัก เป็นแฟนในอนาคต หรือต้องการที่จะมี ครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คือถ้าคุยก็คุยจริงจัง ไม่ใช่แบบล่องลอยเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย นะ มีความสนใจกันและกัน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้ โอ้ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วนะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เหมาะสมกับเขา เป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาของเขา เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะ มีความคล้ายคลึงกัน มีความเหมาะสมกันในด้านต่างๆ เรียกว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียว แล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนใจละ ณ ตอนนี้ ก็คือเป็นคุณเนี่ยแหละ ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใจไปเป็นคนอื่น ไม่ได้คิดที่จะหาคนใหม่ ไม่ได้คิดที่จะมองหาใครที่ดีกว่าแล้ว เพราะว่าคุณน่ะเพียงพอดีสำหรับเขามากๆเลยนะคะ แล้วเขาบางคนเนี่ยถึงขนาดที่คิดว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่แน่ๆ คุณต้องเป็นคู่แท้ เป็น คู่ที่แบบว่า จะต้องอยู่กับเขาอะไปจนแก่เฒ่าแน่ๆเลย คือเขาคิดอย่างนั้นว่าคุณกับเขาต้องมีความเชื่อมโยงกัน มีความผูกพันกัน จากอดีตชาติชาติก่อน จนมาถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะ บางคนมีความเชื่อขนาดนั้น ทีนี้เขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณคะ โอเค เขาอยากจะทำให้คุณมีความสุข ด้วยการมีข้อเสนอหรือยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างอะ ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือเขาอะ ถ้าใครที่แบบเป็นคนคุยกันอยู่เดี๋ยวเขาจะขอคบกับคุณนะคะ ขอคบกับคุณแบบจริงจัง ถ้าใครที่คบกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้ว น่าจะเป็นการขอแต่งงานหรือพูดคุยในเรื่องของการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ จากนี้ไปอ่ะ สิ่งที่เขาจะคิด อนาคตของเขาจะมีคุณอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็เขาจะมีการวางแผน ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออนาคตระหว่างคุณกับเขาอ่ะแบบจริงจัง ไม่ว่าจะทำอะไรคือต้องมีการคิดมีการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันจะต้องมีการขอคบขอแต่งงานอะไรสักอย่างเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วทีเนี้ยพอมันมาถึงขั้นนั้นมันจะมีความจริงจังมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนคุยกันอยู่นะ แล้วเขาขอคบกับคุณอะ ไม่นาน ระยะเวลาไม่นาน สัก เอาเป็นว่าไม่เกิน3ปีอะคุณได้แต่งงานกัน ไม่เกิน3ปี บางคนเร็วหน่อยอาจจะ1ปี ได้แต่งงานกันนะคะ ส่วนบางคนที่คบหากันอยู่แล้วก็คือเร็วๆนี้แหละ มันจะมีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงาน หรือการมั่นหมาย หรือว่าการสร้างครอบครัว การพูดคุยในเรื่องของอนาคตที่แบบจริงจังมากๆอะค่ะ ระหว่างเขากับคุณ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือเขาจะนึกถึงคุณ เขาจะนึกถึงคุณด้วย เพราะคุณจะไม่ใช่คนอื่นสำหรับเขาอีกแล้ว คุณจะเป็นคนในครอบครัว เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิตของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม มันจะต้องมีคุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็บางคนนะ เขาอาจจะมีการเตรียมของขวัญหรือสิ่งของมีค่าอะไรบางอย่างไว้ให้กับคุณด้วยนะคะ มอบให้กับคุณ เขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ เขาอะคิดวางแผนอนาคต คือตอนนี้เขาอยากจะทำงานให้เยอะๆ ทำงานหนักๆ เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่สดใสอะ อยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณสบาย อยากให้คุณและเขา ไม่ต้องมีเรื่องกังวลอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอาจจะทำงานหนัก หรือว่ามีการคิดวางแผนที่จะต่อเติมขยับขยายอะไร เช่นบางคนอาจจะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ หรือว่าต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าในอนาคตจะแต่งงาน แล้วเดี๋ยวเราจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ย บ้านอาจจะต้องใหญ่ขึ้น ถ้าตอนนี้อยู่คอนโดอยากมีบ้าน ลูกจะได้มีพื้นที่วิ่งเล่น หรือว่าบางคนอยากเลี้ยงสัตว์ อยากมีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย จะได้มีพื้นที่ อย่างเงี้ยเป็นต้น คือจะมีการคิดขยับขยายอะไร อะไรสักอย่างในชีวิตอะค่ะ หรืออาจจะหลายอย่างก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบ ตัวเขาอะมีการวางแผนว่าแบบอยากทำงานมากขึ้น อยากมีรายได้มากขึ้น ช่วงนี้เขาอาจจะทำงานหนักมากๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งตรงนี้ก็ให้เข้าใจเขาด้วย เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เก็บหอมรอมริบ แต่ก็เพื่ออนาคตของคุณและเขานั่นแหละ ยังไงน่ะ เขาก็รวมคุณเข้าไปในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เขาทำงานหนักไปเถอะนะ หรือว่าถ้าเขาคิดอยากขยับขยายอะไรก็ ลองคุยกัน ลองปรึกษาหารือกัน อย่าให้มันเกินตัว แค่นั้นพอนะคะ คือถ้าโอเคทำได้แล้วไม่เกินความสามารถ ช่วยๆกัน คุณและเขาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เขาจะได้ไม่เครียดจนเกินไป แต่เรามองว่าเขาอะเหมือนอยากขยับขยาย อยากทำให้แบบชีวิตทั้งการงานการเงิน ทั้งความมั่นคงในชีวิต หรืออะไรต่างๆในชีวิตแบบมันเติบโตขึ้นอ่ะ มันขยายมากขึ้น บ้านใหญ่ขึ้น รถใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เปลี่ยนจากมอไซค์ไปเป็นรถยนต์ รถ ที่มีขนาดใหญ่ สามารถที่จะแบบเดินทางไปไหนมาไหนได้ไกลขึ้น หรือว่าบรรจุคนได้มากขึ้น อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ